ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สะเทือนเอเชีย Al-Rayyan เล็งคว้าชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยนะ โดยงานนี้หลังจากชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยถูกถอดชื่อออกจากทางทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นัดเปิดสนามเจลีกซึ่งทางโทรุโอนิกิตัดสินใจเลือกแล้วที่จะใช้ไดยะโทโนะและก็เบรตะ โอชิมะ สองแนวรุกญี่ปุ่นสลับสับเปลี่ยนระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองทำเอาอนาคตของชนาธิปต้องสั่นคลอนหากยังคงอยู่กับฟรอนตาเล่ต่อไปล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางทีมสโมสรจากทาง Al-Rayyan เอสซีทีมชั้นนำในอีลีกเอเชียคาตาสเตทลีกทีมที่เพิ่งคว้าโชโกะทานิกุจิประกันหลังทีมชาติญี่ปุ่นไปร่วมทีมเมื่อช่วงต้นปีต้องการจะคว้าตัวชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งทีมชาติไทยเข้าไปช่วยเสริมแกร่งเกมรุกให้กับทางทีมในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าทีมเพิ่งจะเสริมเกมรับไปนะฮะแต่ทีมยังขาดในเรื่องของเกมรุกตอนนี้ผลงานของทีมรั้งอันดับ 9 ของตารางคะแนนพวกเขาต้องการชนาธิปสงกระสินเข้าไปช่วยในเรื่องของเกมรุกทีมนี้ถือเป็นทีมมหาเศรษฐีของกาตาร์ พวกเขาพร้อมทุ่มสลับดีลนี้อย่างแน่นอนโดยพวกเขาจะได้ตลาดจากเอเชียนด้วยนะฮะหลังทางโชโกะทานิกุจิทำให้เห็นแล้วหลังจากที่เขาย้ายไปในครั้งนี้ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นติดตาม Al-Rayyan เอสซีเป็นจำนวนมากทางฟรอนตาเล่เองก็อาจจะส่งชื่อชนาธิปสงกระสินไปที่ Al-Rayyan เอสซีด้วยสัญญายืมตัวไม่ใช่เป็นการได้เพียงแค่ค่ายืมตัวเท่านั้นแต่อาจจะผูกขาดในสัญญาในการจ่ายค่าตัวด้วยก็เป็นได้ถือเป็นความคุ้มค่าของฟรอนตาเล่ที่คว้าตัวชนาธิปสงกระสินมาด้วยมูลค่ามหาศาลโดยไม่เสียเปล่าในครั้งนี้ ที่สำคัญในทีม Al-Rayyan เอสซีนั้นมีนักเตะเชื้อสายอาเซียนอย่างทางอับดูราอัลอารีแนวรับลูกครึ่งกัมพูชาวัย 21 ปีอยู่ภายในทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็อาจจะมีโอกาสที่ชนาธิปสงกระสินจะไปยังที่ลีกต่างแดนก็เป็นได้นะครับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เลยกันหนักเลยยักษ์ไทยลีกจ่อจะคว้าลูเคียนอาเมด้ามาเสริมแกร่งนะ โดยกองหน้าตัวเก่งที่เคยสร้างชื่อมาอย่างบ้ากับทางคัตยายูไนเต็ดและก็ชลบุรี FC กระทั่งฟอร์มเข้าตาทีมเจลีกจูบิโลอิวาตะทีมชั้นนำญี่ปุ่นคว้าตัวไปร่วมทีมก่อนที่ล่าสุดจะเป็นแกนหลักสำคัญยืนแดนหน้าล่าตาข่ายให้กับทางอาวิสปาฟุกุโอกะบนเวทีเจลีกลีกสุดกับทางญี่ปุ่นล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทีมสโมสรชั้นนำไทยลีกกำลังจะได้ตัวลูเคียนอัลเมดาเข้ามาเสริมแกร่งล่าตาข่ายในแดนหน้าซึ่งคาดกันว่าหลังจบฤดูกาลไทยลีกจะมีการเปิดตัวร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สำหรับทางลูเคียนอัลเมดาสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทางจูบิโรอิวาตะลงสนามไปทั้งสิ้น 87 นัดซันโวไปทั้งหมด 33 ประตูทำไปทั้งหมด 12 แอสซิสต์และเขาเคยมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในไทยลีกลงสนามไปทั้งสิ้น 46 นัดยิงไปทั้งสิ้น 29 ประตูทำไป 9 แอสซิสต์ในครั้งนี้นั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับลือกันหนักเลยยักษ์ไทยลีกจอดจะดึงตัวร็อบบี้ฟาวเลอร์เสริมแกร่งนะโดยร็อบบี้ฟาวเลอร์ comeback เมื่อทางงานนี้ร็อบบี้ฟาวเลอร์กองหน้าตำนานทีมชาติอังกฤษและก็สโมสรลิเวอร์พูลทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โผล่เข้าเกมชมเกมไทยลีกที่สนาม BG Stadium คู่ระหว่าง BG ปทุมเอาชนะ PT ประจวบ FC ไป 2-1 ล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางร็อบบี้ฟาวเลอร์จ่อถูกทางสโมสร BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกดึงตัวเข้ามาผนึกกำลังคุมทัพเดอะแรบบิทร่วมทีมกับทางแมทธิวสมิธเพื่อจะช่วยนำพา BG ปทุมกลับมาผงาดอย่างยิ่งใหญ่กันอีกครั้งเพราะคงจะไม่ใช่แมตช์ที่จู่ๆร็อบบี้ฟาวเลอร์จะโผล่มานั่งชมเกมที่สนาม BG Stadium เฉยๆอย่างแน่นอนสำหรับทางเดอะก็อตร็อบบี้ฟาวเลอร์เนี่ยกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 47 ปีเคยสร้างตำนานอย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางร็อบบี้ฟาวเลอร์จารึกชื่อเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับที่ 6 ในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกยิงประตูรวมทุกรายการทั้งสิ้น 183 ประตูจากการลงสนาม 369 นัดทางนี้ร็อบบี้ฟาวเลอร์และก็แมทธิวสมิธเคยทำงานร่วมกันมาแล้วสมัยที่อยู่กับทางออสเตรเลียในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันไม่แน่อาจจะมีลุ้นก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ก่อนหน้านั้นสุภชัย อดีตดาวซันโวไทยลีกมีใครกันบ้าง โดยประตูที่ 13 ในไทยลีกของสุภชัยใจเด็ดที่ซัดใส่ทางโปลิศเทโร FC ทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้นำสูงสุดของดาวยิงประจำฤดูกาล 2023 ซึ่งถ้ารักษาตำแหน่งเอาไว้ได้หอกชาวปัตตานีรายนี้จะกลายเป็นนักเตะสยามประเทศคนแรกในรอบกว่า 10 ซีซั่นที่ทำได้บ่แล้วงานนี้เราจึงพาคุณย้อนเวลาไปค้นหาดาวซันโวชาวไทยที่คว้ารางวัลนี้ได้สำเร็จใน 5 ฤดูกาลหลังสุด งานนี้เริ่มที่ธีรศิลป์แดงดากันก่อนก็แล้วกันซีซั่น 2012 โดยประตูทำได้ทั้งหมด 24 ประตูห่วงเวลานั้นธีรศิลป์เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 24 ปีและก็กำลังฟอร์มร้อนประชาแบบสุดๆจนได้ถูกยกย่องให้เป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของสยามประเทศ โดยไทยลีกในฤดูกาล 2012 เมืองทองเข้าป้ายคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้เป็นสมัยสโมสรแรกในหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งเครดิตส่วนหนึ่งต้องยกให้หัวหอกคนนี้ที่กดไปทั้งสิ้น 24 ประตูโดยมีมาริโอ ยูรอฟสกี้เป็นคู่ขาคอยทำแอสซิสต์หลังจากการเป็นดาวซันโวในช่วงซีซั่นนั้นธีรศิลป์ก็ค่อยๆพัฒนาตนเองขึ้นมาเรื่อยๆจนไปเล่นในลีกสเปนกับทางอาเมเรียตามต่อด้วยญี่ปุ่นที่ซานฟรานเช่ฮิโรชิมาและก็ชิมิสึเอสเพาในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามซีซั่นนี้เขาก็คว้าดาวซัลโวมีทางเคเรตันซิวาจากทาง BEC เทโรศาสนะ มาแชร์ตำแหน่งด้วยจำนวนประตูเท่ากันในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นอานนท์สังขระน้อยจากทาง BEC เทโรศาสนะซีซั่น 2008 และก็ 2009 ประตูทั้งสิ้น 20 ประตูในปี 2008 และ 18 ประตูในปี 2019 โดย BEC เทโรศาสนะหรือว่าโปลิศเทโร FC ปัจจุบันนี้เคยเป็นสโมสรที่อุดมไปด้วยผู้เล่นทีมชาติแบบแทบจะยกชุดนับตั้งแต่ยุคปี 2000 เป็นต้นมา และหนึ่งในนั้นก็มีอานนท์สังขะน้อย ดาวซัลโวซีเกม 2007 รวมอยู่ด้วย โดยศูนย์หน้าชาวนครราชสีมาเล่นให้กับทางทีมมังกรไฟตั้งแต่ฤดูกาล 2006 แต่ว่าพีคสุดๆหลังจากคว้าเหรียญทองซีเกม 2007 นั่นเป็นเพราะว่าสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกได้ 2 สมัยซ้อน คือปี 2008 ต่อด้วยปี 2009 อย่างไรก็ตามทั้ง 2 ซีซั่นที่อานนท์เป็น top goal scorer BEC เทโรศาสนะไปไม่ถึงแชมป์ในบั้นปลาย ก่อนที่ตัวเขาจะถูกเมืองทองมาดึงตัวไปในฤดูกาล 2011 ต่อมาก็จะเป็นพิพัฒน์ต้นกัญญาจาก BEC เทโรศาสนะซีซั่น 2006 จำนวน 12 ประตู โดยหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในประเทศไทย กับการเป็นตัวจบสกอร์ในกรอบเขตโทษที่คมกริบทุกครั้งที่ได้ง้างไก่ พิพัฒน์เนี่ยได้โด่งดังกับทางราชประชา จนทำให้ได้ย้ายไปเล่นในลีกเวียดนาม อยู่ประมาณราว 4 ปี ก่อนจะกลับมายิงระเบิดเถิดเทิงให้กับทาง BEC เทโรศาสนะในช่วงซีซั่น 2006 ที่เขาคว้าดาวซัลโวไปครองเพียงแค่ผู้เดียวหัวหอกชาวอุดรธานีได้โยกไปใช้แชมป์ไทยลีกกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฤดูกาล 2008 และก็ยังเปลี่ยนสโมสรอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาลัดฟ้าไปค้าแข้งที่อินโดนีเซียในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นสุภกิจจินใจจากการไฟฟ้า และก็สรายุทธชัยคำดีจากการท่าเรือ ในช่วงซีซั่น 2004 ถึง 2005 ทำทั้งสิ้น 10 ประตู โดยฤดูกาล 2004 ถึง 2005 เป็นสโมสรโรงงานยาสูบ ที่คว้าแชมป์ไปด้วยการเฉือนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้น กับการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้อันดับที่ 2 พวกเขามีสุภกิจจิน่าใจศูนย์หน้าชาวเชียงใหม่ที่กดไปถึง 10 ประตู จากจำนวน 23 ลูก ที่ทีมนักรบสายฟ้ายิงได้ในช่วงซีซั่นนั้น อย่างไรก็ตามยังมีสรายุทธตำนานหัวหอกทีมชาติไทย จากการท่าเรือ FC อีกคนที่ยิงได้เท่ากัน ซึ่งกลายเป็นหนที่ 2 ของเจ้าตัวที่ได้ครองดาวซัลโวสูงสุดของไทยลีก ปัจจุบันโจ้ห้าหลารั้งอันดับ 8 ของดาวยิงสูงสุดไทยลีก กับการซัดไปทั้งหมด 101 ประตู ตลอดระยะเวลา 16 ปี กับอีก 12 สโมสรในอาชีพการค้าแข้งในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการเทียบเคียงนะผมก่อนที่จะมีสุภชัยใจเด็ดคนนี้ ก็แต่ละคนนั้นก็ยิงมาไม่น้อยกว่า 10 ประตูอย่างแน่นอน ก็ถือว่างานนี้เป็นอะไรที่น้องคนนี้จะขึ้นมาเป็นอันดับดาวซัลโวในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ